เอาล่ะกราบสวัสดีผู้ไม่ใช่ระบบทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Start Survey ใช่ไหมชื่อแบบนี้ใช่ไหมเออไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า ก็ผมเห็นเกมนี้อยู่มานานพอสมควรเลยแหละนะแต่เพิ่งมาทำเกมนี้ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับจิตวิทยานะครับผมนะเล่นได้หนึ่งคนนะครับผมนะเป็นเกมที่จะให้เราอยู่หน้าคอมโง่ๆแล้วก็ตอบคำถามไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งรูปร่างเอยไม่สิ รูปภาพตัวอย่างก็จะขาวๆดำประมาณนี้และตัวนี้เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะนี่คือประมาณนี้เลยสำหรับ เป็นพวกตัวอย่างรูปภาพนะ งั้นเราจะลองเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ แบบนี้ โอเคเราอยู่ในห้อง เราอยู่ในห้อง โอ้ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยอ๋อ นี่คือเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ อ๋อหรือว่าเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเป็นสีดำขาวนะ กดเพิ่มเสียงลดเสียง <laughs> กดลดเสียงนะเป็นการสลับ โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันตัวเรานี่ว่าทำไมตัวเรามานอนอยู่ตรงนี้วะเฮ้ย นี่คือเราอยู่ในห้องใช่ไหม โอ้ กดคลิกขวาเพื่อซูมนะ อืม โอเค แล้วไงต่อ เริ่มการสำรวจหรือไม่ โอเคเริ่มเลยแล้วกัน โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ช่างเถอะปิดปิดไว้ก่อนคุณมีวันที่ดีหรือไม่ใช่มีวันที่ดี คุณมีความรับผิดชอบมากมายหรือไม่ ก็มี โอ้มีการกดด้วยเหรอเนี่ยอันนี้คือกดยังไง ว้าวกดได้ด้วย โอ้อันนี้คือหยิบโอ้หยิบได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมุนได้ด้วยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย โค้กมันมีการหมุนได้ด้วยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไม่ไม่ไม่เราจะไม่เล่นแบบนี้เราต้องคุยกับมันก่อนดิเออคุณเคย คุณเอยคุณคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของคุณหรือไม่ใช่คุ้นเคยคุ้นเคย คุณรู้หรือไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหนวะไม่รู้อะ เราอยู่กับตัวเราเองนะอยู่ตรงนี้โอ้อะไรเนี่ย กด อืม อืมคือเราอยู่กับตัวเราเองตรงนี้ ใช่ไหม อืมอยู่กับตัวเราเองตรงนี้ คุณเคยมีอาการตื่นตระหนกหรือไม่ เคย <laughs> คุณเคยรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในห้องของคุณหรือไม่ ก็มีดิเนี่ย ก็มีตัวผมอยู่นี่ เนี่ย แล้วก็คนที่ยืนตอบคำถามนี่คือใคร คือผมเหรอ คือวิญญาณของผมเหรอ เฮ้ย ตอบ เฮ้ยไม่ดิ ผมสามารถถอดวิญญาณมาตอบ คำถามโน้ตบุ๊กโง่ๆนี่ได้ ไม่ธรรมดาจริงๆ คุณพบว่าตัวเองกำลังตื่นไปตอบคำถาม เกี่ยวกับ การมีอยู่ของคุณหรือไม่ มันเกี่ยวกับอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน ตอบใช่เลยก็แล้วกัน เออ อ๋อๆตรงนี้คือเปิดหน้าต่าง นอกนั่นมันมีอะไรนะ คืออะไรนะนั่น อืม ไม่รู้เหมือนกัน ผมดูไม่ออก <chuckles> คุณเชื่อว่ามีพระเจ้าหรือไม่ เออ ใครจะไม่ไปเชื่อกันแล้ว เออ น่ะ เราก็นับถือกันอยู่ทุกวันเนี่ย ใครจะไม่เชื่อกันเรา โอ้ ไม่รู้เรื่องเลย ถามอะไรโง่ๆนะ คุณกลัวความมืดหรือไม่ ไม่กลัว หรือว่ากลัวดี ถ้าผมตอบว่ากลัวมันจะปิดไฟใช่ไหมเนี่ย ก็ลองกดใช่เลยแล้วกัน อืม อ้าว อ้าว ไฟไม่ดับเฉย โอ้ โอเค ๆ ไม่เป็นไร คุณกำลังตอบคำถามเหล่านี้จากเจตจำนงเสรีหรือไม่ ตอบอย่างอิสระเหรอ ไม่ คุณแน่ใจเหรอ แน่ใจ แน่ใจร้อยเปอร์ร้อยเปอร์ ร้อยเปอร์ร้อยเปอร์ คุณมีความฝันที่รู้สึกเหมือนจริงหรือไม่อยาก เอ๊ยไม่ยากที่จะแยกแยะออกว่าเป็นความจริงหรือไม่ เออ ตอบใช่ไปเลย ใช่ คุณมีโรคกลัวอะไรไหม ไม่มี ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีครับ คุณรู้สึกสบายในห้องของคุณหรือไม่ เออ ก็มี ตัวผม แล้วก็ผมตรงนี้ สบายแหละมั้ง ถ้าในชีวิตจริงนี่ก็อยู่ในห้องแคบๆมืดคนเดียวนั่นล่ะ ถ้าไฟดับคุณจะกลัวไหม ไม่กลัว โอ้ โอ้ เสียงประตูนี่หว่า ประตูเปิดแฮะ คุณเคยสงสัยไหมว่าคุณจะตายเมื่อไหร่ ไม่ ไม่เคย โอ้ นี่ไง นี่ไง ช่า เอ้ย ประตูเปิด เอ้ย อะไรเนี่ย คุณทำความสะอาดโต๊ะของคุณเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ ก็ไม่นี่ ก็ไม่เลย ไม่เลย ไม่ โคตรสกปรกเลย เปิดโฟลเดอร์บนโต๊ะของคุณไอ้นี่เหรอ เออเฮ้ยคุณมาจากประเทศไทย เฮ้ยจริงเหรอจริงดิเฮ้ย เฮ้ยปรบมือปรบมือปรบมือ ปรบมือปรบมือปรบมือเฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยไม่ธรรมดาช่า โคตรเท่โคตรตึง โอ้คุณมีอินเทอร์เน็ตหรือไม่มีดิเออถ้าไม่มีคงหลุดไปละ คุณมีศัตรูหรือไม่ <laughs> ไม่มีหรือว่ามีกัน ไม่มีหรือว่ามี ดื้อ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 เอ้ยไม่ใช่ดิ เออผมไม่มีศัตรูเว้ยทุกคน เยี่ยไม่มีศัตรูเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเล่นบนคอมพิวเตอร์หรือไม่ ไม่ ผมไม่ได้เล่นบนคอมพิวเตอร์นะผมเล่นบนโน้ตบุ๊ก ผมเล่นโน้ตบุ๊ก แล้วก็ตอบคำถามโน้ตบุ๊ก คิดว่าไอ้ยคุณคิดเกี่ยวกับความตายบ่อยไหม ไม่เลยไม่เลย อะไรเนี่ย ถ้าคุณหายตัวไปจะมีใครมาตามหาคุณไหม มี คุณอยู่คนเดียวเหรอ ใช่ผมอยู่คนเดียว เอ้ยไม่ดิ เราอยู่ด้วยกันสองคนนี่หว่าเนี่ยกับตัวผม และก็ผมอีกตรงนี้ เออแต่ว่าในชีวิตจริงนี่ผมอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณตรวจสอบห้องคุณเลยหรือยัง อืมใช่ ก็นี่ไงเราอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยเราอยู่ด้วยกันสองคน คุณเชื่อไหมว่าเราอาศัยอยู่แบบจำลอง เชื่อ อืม อะไรอะ คุณยอมรับการถูกเฝ้าดูในขณะตอบคำถามหรือไม่ เออยอมรับยอมรับ เอาตามที่สบายใจเลยเออ อะไรเนี่ยคุณเคยรู้สึกว่าคุณต้องการทำอะไรที่ไม่ดี แม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันผิดหรือไม่ ไม่รู้อะ ไม่รู้ <laughs> เออเดี๋ยวผมอ่านแต่ผมไม่เข้าใจคือยังไงเนี่ยถ้าคนกรีดร้องจะมีใครได้ยินไหมมี กลัวการยิงปืนหรือไม่ เออกลัวหรือไม่กลัวดิลองตอบกลัวแล้วกัน เล่น Garena Free Fire ยาสูบเบลเลอร์เป็นประจำนี่จะกลัวได้ไงวะ <laughs> เฮ้ย Garena เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ช่าเอ้ย คุณอยู่คนเดียวเหรอไม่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 เมื่อกี้นี่คือ ผมมีเพื่อนอยู่ด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเราไม่ได้อยู่กันแค่สองคน แต่เราอยู่กันสามคน ง่าย คุณผ่อนคลายเลยผ่อนคลายเลย เอ้ยเราอยู่ด้วยกันสามคนนะพูดแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นี่ผมหลุดเหรอ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว กดรีบ กิเพเออ เอาไม่ได้หลุดนี่หว่าแล้วเมื่อกี้มันอะไรนะ ช่างมันเถอะ ความรู้สึกของคุณจริงหรือไม่ และไม่ใช่แค่โปรแกรมเหมือนเครื่องจักร อืม ความรู้สึกของคุณจริงหรือไม่อะ เออก็จริงดิจริงจริงจริง ไม่เราไม่ใช่เครื่องจักรนะเว้ยเราไม่ใช่หุ่นยนต์ คุณร้องไห้เมื่อวานหรือไม่ ไม่ อืม คุณเห็นคนที่ยืนอยู่ข้างนอกหน้าต่างหรือไม่ ไหนวะ ไหนอะ ก็ไม่เห็นมีเลยนี่หว่าเออ คุณเคยเห็นคนที่อยู่หน้าห้องต่างไหมก็ไม่เลยเออ อาเราอยู่ด้วยกันสามคนอย่างอบอุ่นนะเว้ยชีวิตมีความหมายไหมไม่มี อื้อฮือเนี่ยเราไม่เหงาแล้วเราอยู่ด้วยกันสามคนเอ๊ยสี่คนด้วยนี่หว่าไอ้ตัวนี้ก็ด้วยเนี่ยปลาหมึกน้อย ปลาหมึกน้อย <laughs> คุณเคยรู้สึกเหมือนมีคนกำลังเฝ้าดูคุณในบ้านคุณหรือไม่ใช่ก็นี่ไง มีเพื่อนอยู่สองคนที่กำลังจ้องมองผมอยู่เอ๊ยไม่ดิสามคนเอ๊ยเนี่ยสองคนนี่แหละไอ้นี่นอนอยู่ส่วนไอ้นี่ก็นอนไอ้ส่วนไอ้นี่ก็มองผมเนี่ย ยิ้มด้วยนะเนี่ยเนี่ยยิ้มด้วย เป็นตะคริวคักเลยอะ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นใคร ผมเป็นใครเหรอ อืมเออผมเป็นใครวะในเมื่อตรงนี้เป็นตัวผม ตรงนี้เป็นตุ๊กตาและอีกคนหนึ่งก็อยู่ข้างล่างนี่แล้วผมคือใครวะ รู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ คุณเคยได้ยินเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เคยได้ยินเสียงแปลกๆหรือไม่สามารถอธิบายได้ในบ้านของคุณในเวลากลางคืนหรือไม่ไม่มีเหรอ อืม อืม คุณเคยประสบอัมพาตการนอนหลับหรือไม่อัมฆาตไออัมพาตการนอนหลับคืออะไรวะ คือแบบนอนอยู่ดีๆแล้วแม่งชักแงกแงกแงกเหรอ เอ้ยไอ้ลองตอบใช่ไปดิตอบใช่ อะไรเนี่ย โอ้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  หากคุณได้รับการบอกความจริงเกี่ยวกับ การดำรงอยู่ของคุณคุณจะปฏิเสธความ หวังสำหรับคำตอบที่ดีกว่าเออตอบใช่ไปเลย ไม่รู้เหมือนกันนะ FGOODTH ใช่เอ้ยรู้ชื่อผมด้วยเหรอวะเอ้ยสุดยอดไปเลย ผู้คนจะคิดอะไรเกี่ยวกับคุณเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่คุณทำ ไม่รู้เหมือนกันตอบใช่ไปเลย เมื่อฉันถามคำถามคุณ คุณจะตอบตรงๆหรือไม่เอ้ยตอบจริงๆหรือไม่ ใช่ก็ตอบจริงเสมอแล้ว ตอบจริงเสมอ จุ๊บๆถ้าฉันสามารถพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า คุณไม่รู้สึก คุณจะตกใจไหม เออ ตกใจดิตกใจ ตกใจเลย ตกใจเลย คุณต้องการรู้ความจริง อยากรู้ อยากรู้ มองออกไปนอกหน้าต่าง เออ อืม คือผมต้องกดคลิกใช่ไหม โอเค กดคลิก ดูไปรอบๆ คุณ ห้องนี้ ประตู คอมพิวเตอร์ บ้านข้างๆ อ๋อ นั่นคือบ้านข้างๆของเราเหรอ ไม่มีอะไรที่เป็นจริง ฉันสร้างโลกนี้ ฉันสร้างคุณ อา อะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่ ว้าว อะไรเนี่ย ฉันพยายามช่วยคุณดูว่ามันคืออะไร เฮ้ย เดี๋ยวๆๆๆผมถือน้ำโค้กมาด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวๆๆในที่สุดผมก็สามารถทำให้คุณเป็นอิสระได้ เดี๋ยว เอาน้ำโค้กคืนไปก่อนดิเฮ้ย เอาตัวผมไปคอเดียว เฮ้ย ไม่ดิ ดีแล้ว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวๆๆ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ๋อ คือจบแล้วเหรอ <laughs> โอเคๆผมจะขอสรุปคร่าวๆแล้วกันสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนวจิตวิทยานะครับหว่าใส่แบบความหลอนๆไปอยู่นะ ก็จะน่ากลัวหน่อย ไม่มี jump scare นะ มีแต่เพื่อนรักที่จะมาคอยดูเราตอบคำถามทุกเมื่อทุกเวลานะ สำหรับเกมนี้ <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมครับสำหรับเกม Start Survey ใช่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันมันอ่านว่ายังไงแต่ขออ่านว่าอย่างนั้นล่ะ เป็นเกมแนวตอบคำถามนะสำหรับจิตวิทยาใครอยากเล่นนี่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้บนด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ